ในโลกที่วุ่นวาย หลายคนมองหาความร่ำรวยจากภายนอก แต่ความจริงแล้ว ความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มต้นจากข้างในใจเราเอง หากใจเรายังรู้สึกขาด โลกภายนอกก็จะไม่มีวันเติมเต็มได้เลยค่ะ คุณรู้หรือไม่ว่าคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกหลายคน ไม่ได้เริ่มจากเงินทอง แต่เริ่มจากพลังบางอย่างที่อยู่ภายในใจ พวกเขาใช้พลังจิต ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตแล้วคุณล่ะคะ พร้อมหรือยังที่จะปลุกพลังรวยในตัวคุณ ทำไมต้องร่ำรวยจากภายใน เพราะว่า หนึ่ง โลกภายนอกเป็นแค่เงาสะท้อนของโลกภายใน สอง คนที่ขาดความเชื่อในตัวเองถึงมีเงินก็รู้สึกจน สาม พลังความคิด ความเชื่อและจิตใต้สำนึก เป็นพลังแม่เหล็กที่จะดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาหาเราค่ะ พลังจิตของคุณคือพลังแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ทุกความคิด ความรู้สึก ความเชื่อและความศรัทธา ล้วนส่งคลื่นพลังออกไปสู่จักรวาล และจักรวาลจะตอบสนองสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นจริง ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณอยากได้ ถ้าคุณอยากรวยนะคะ จงเป็นคนรวยในจินตนาการของคุณก่อน เดินอย่างคนมั่งคั่ง พูดอย่างคนมั่นใจ ใช้ชีวิตเสมือนที่ว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้ว นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป และรู้สึกขอบคุณแม้ในวันที่ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ ในวิดีโอนี้เรามีแบบฝึกปฏิบัติให้ทุกคนได้สามารถฝึกพลังจิต หรือพลังที่มีอยู่ภายในตัวเรา ให้สร้างความมั่งคั่งออกมาสู่ภายนอก สร้างสิ่งที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นเป็นจริงได้ในปัจจุบันค่ะ การฝึกปฏิบัตินี้ใช้เวลาไม่นาน และสามารถฝึกได้ทุกที่ทุกเวลา แต่เวลาที่แนะนำและเวลาที่ดีที่สุด คือเวลาก่อนนอนและตื่นนอนตอนเช้า เพราะเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่พลังจิตใต้สำนึก หรือจิตใต้สำนึกของเราจะสามารถจดจำสิ่งที่เราฝึกและสิ่งที่เราจินตนาการ เพื่อดึงดูดให้เกิดขึ้นเป็นจริงได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หาที่นั่งสบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย และเป็นที่ที่สงบที่ไม่มีสิ่งรบกวนภายนอก และก็นั่งอยู่กับตัวเองนะคะ หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆ ยาวๆ ทำแบบนี้สัก สองสาม ครั้งนะคะ จนเรารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบาย และให้นึกภาพตัวเองนะคะ นึกภาพตัวเองในสิ่งที่เราปรารถนา นึกภาพตัวเองในวันที่เรามีพร้อมทุกอย่าง มีบ้านในฝันของเรา ในมือถือเงินสด และยิ้มอย่างมั่นใจ หรือเราจะจินตนาการว่าตัวเองได้ในสิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ อิสรภาพในทุกๆด้านที่เราปรารถนา เราสามารถจินตนาการตรงนั้นได้เลยค่ะ และก็ยิ้มอย่างมั่นใจนะคะ และบอกกับตัวเอง และก็ขอบคุณจักรวาลในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ให้เราพูดว่า ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆเข้ามา วันนี้ฉันเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่เบิกบาน หยุดพักแล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆนะคะ และพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆเข้ามา วันนี้ฉันเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่เบิกบาน รู้สึกผ่อนคลาย สบาย ทำแบบนี้นะคะ วันละ สองถึงสาม ครั้ง ให้เรารู้สึกมีความมั่นใจ และรู้สึกสบาย สิ่งนี้จะลงไปประทับอยู่ในจิตใต้สำนึก และจิตใต้สำนึกจะจดจำในสิ่งที่เราจินตนาการ และดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาเข้ามาให้กับเราสู่โลกภายนอกได้เป็นจริงค่ะ เราจะปิดท้ายการฝึกปฏิบัตินี้ด้วยการขอบคุณจักรวาล ให้เราพูดว่า ขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งเข้ามา ขอบคุณชีวิตที่ให้ฉันเป็นผู้มีค่า ฉันเปิดรับเงิน ความรักและโอกาสดีๆทุกวัน ขอบคุณ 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 และหลังจากนั้นให้เราหยุดให้จังหวะเงียบสักห้าวินาทีนะคะ และถามตัวเองว่า ฉันเชื่อจริงๆหรือไม่ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยหรือไม่ ถ้าคำตอบยังไม่มั่นใจ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าคุณมั่นใจ ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจ ชีวิตของคุณก็จะอยู่ที่เดิม ไม่ก้าวไปไหน ฉะนั้นคุณคือผู้เลือกนะคะ เลือกที่จะให้ชีวิตตัวเองก้าวไปในจุดไหน สิ่งที่คุณมั่นใจ สิ่งที่คุณจินตนาการในการฝึกในวันนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณค่ะ เพราะชีวิตที่คุณเป็นอยู่ภายนอกในวันนี้ คือภาพสะท้อนของโลกภายใน ยิ่งคุณรักตัวเอง เชื่อมั่นและกล้าเปิดรับ คุณก็จะยิ่งดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ความร่ำรวยไม่ใช่แค่เรื่องเงินในบัญชี แต่คือพลังในใจคุณ ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง พลังจิตของคุณจะสร้างชีวิตใหม่ได้ทุกวัน เริ่มต้นจากวันนี้ จากข้างในตัวคุณ จากข้างในนี้ค่ะ นี่คือเส้นทางแห่ง Soul Magnet เส้นทางของจิตวิญญาณที่ร่ำรวยจากภายในสู่ภายนอก ถ้าคุณรู้สึกถึงพลังนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Soul Magnet จิตดึงดูดโชคเสริมพลังรวยเปลี่ยนชีวิต แล้วเราจะเดินทางไปด้วยกัน สู่ชีวิตที่คุณสร้างได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ วิดีโอนี้ได้เดินทางมาถึงตอนจบสุดท้ายแล้วนะคะ หวังว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟัง และสามารถปลุกพลังในตัวคุณที่ยังหลับไหลให้ตื่น เพื่อสร้างและออกแบบชีวิตของคุณเองให้มั่งคั่งและเปล่งประกายในทุกๆด้าน สิ่งสำคัญไม่ใช่เพียงแค่คุณเป็นผู้ฟังที่ดีเท่านั้นนะคะ แต่คุณยังต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติที่ดีเยี่ยมด้วยเช่นกัน ลองนำแบบฝึกนี้ไปฝึกเพื่อสร้างและออกแบบชีวิตของคุณเอง ลองนำไปฝึกดูสักเจ็ดวัน หรือถ้าฝึกได้ ยี่สิบเอ็ด วันยิ่งดีค่ะ แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย คุณจะรักและเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น คุณจะประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน โอกาสดีๆ สิ่งดีๆ ความสัมพันธ์ที่ดี ผู้คนรอบๆตัวคุณที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามามากมายทีละเล็กทีละน้อย ลองสังเกตตัวเองหลังจากที่ได้ลองฝึกฝนดูนะคะ ได้ประสบการณ์ยังไงแล้วมาคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ดีๆเล่าให้กันฟังใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ เราจะมาสร้างแสงสว่างและแรงบันดาลใจให้กับคุณอีก เราจะเดินทางไปด้วยกันค่ะ สุดท้ายนี้พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะสร้างชีวิตที่ดีในทุกๆด้านอยู่ในตัวคุณเสมอมา คุณมีอยู่แล้วอย่างมหาศาล และจะมีแบบนี้ตลอดไป ขอพลังจากจักรวาลนำทางคุณ และอวยพรให้คุณมีชีวิตที่มั่งคั่งและเปล่งประกายในทุกๆด้าน ด้วยรักและปรารถนาดี สวัสดีค่ะ